ค่อยพลิก พลิกเสร็จแล้วค่อยเอามือมาวางใส่ที่ตักนั่งฟังต่อ นี่เวลาเปลี่ยนท่านั่ง เวลาขยับตัวอะไรต่างๆเห็นแล้วมันสบายใจ แสดงว่าเข้าใจการปฏิบัติธรรม นี่การประพฤติปฏิบัติธรรมนั้นจะต้องสำรวมจริงๆตั้งใจจริงๆปฏิบัติจริงๆทำจริงๆว่างั้นเถอะกำหนดจริงๆ แต่ไม่ได้หมายความว่าการปฏิบัตินั้น เครียดนะ คือเรายืนเดินนั่งนอนกินดื่มพูดคิดเนี่ยเรากำหนดอิริยาบถใหญ่อิริยาบถย่อยเนี่ยครับ กำหนดด้วยใจสบาย กำหนดด้วยใจเป็นกลาง กำหนดรู้เฉยๆกำหนดรู้เฉยๆความรู้เกิดขึ้นมันก็ดับลง ความรู้เกิดขึ้นมันก็ดับลง รู้แต่ละอย่างนั่นแหละมันดับลงทั้งสิ้น เรามีหน้าที่กำหนดรู้เรื่อยไป อะไรเกิดขึ้นกำหนดอะไรเกิดขึ้นกำหนดอะไรเกิดขึ้นกำหนดกำหนดแล้วจะต้องรู้ด้วยมันเกิดอย่างไรดับอย่างไร จะต้องรู้ด้วย ในเมื่อเราเพียรพยายามอยู่อย่างนี้ตั้งแต่เราตื่นเช้าขึ้นมา ได้ยินเสียงะระฆังเนี่ยรู้สึกตัวขึ้นมาเรากำหนดเลย กำหนดรู้ทันที เราขณะนี้เรากำลังนอนครับ นอนอยู่ พอได้ยินเสียงะระฆังแป้ง ได้ยินหนอได้ยินหนอซะก่อน คือกำหนดที่หูซะก่อน ถ้าหากว่าเราไม่กำหนดที่หูเนี่ย บางทีมันจะเกิดบาปก็ได้ อย่างบางครั้งเนี่ยเราก็นอนหลับสบายสบาย คล้ายๆกับว่าเรานอนยังไม่อิ่มอย่างนั้นแหละ พอได้ยินเสียงะระฆังแป้งขึ้นมาเกิดความไม่พอใจก็มี แม่ นอนยังไม่อิ่มเลย นี่ มันจะเกิดความไม่พอใจความไม่พอใจนั้นเป็นโทสะกิเลสเพียงได้ยินเสียงะระฆังเท่านั้นบาปเกิดแล้ว นี่ถ้าเราขาดสตินะ ถ้าเราขาดสติบาปเกิดแล้วว่างั้นเถอะ เพราะฉะนั้นเวลาเรารู้สึกตัวขึ้นมาหรือเราได้ยินเสียงะระฆังแป้ง ขึ้นมาแป้งขึ้นมาอย่างเนี้ยได้ยินหนอได้ยินหนอนึกในใจโอ้ ได้เวลาที่เราจะ รวมกัน สรรเสริญคุณของพระรัตนตรัยแล้วก็จะได้ประพฤติปฏิบัติธรรมต่อแล้ว ครับตั้งจิตตั้งใจไว้เลย เวลาจะลุกก็อยากลุกหนออยากลุกหนออยากลุกหนอกำหนดที่หัวใจ แล้วก็ลุกหนอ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 ขึ้นมาจนนั่ง แล้วก็กำหนดยืนเนี่ยอยากยืนหนออยากยืนหนออยากยืนหนอก็ยืนหนอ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 ขึ้นมาตามลำดับลำดับลำดับจนยืนเสร็จ เราจะไปอะไรทีนี้เข้าห้องน้ำนึกในใจซะก่อนแล้วก็ขวาหนอซ้ายหนอขวาหนอซ้ายหนอไป จนถึงห้องน้ำ นึกในใจอยากเปิดประตูหนออยากเปิดประตูหนออยากเปิดประตูหนอ แล้วก็เปิดประตูหนอ แล้วก็เข้าไปหนอปิดประตูหนอใส่กรหนอหรือล็อกหนอ ทีนี้เราจะทำอะไรต่อเราจะแปรงฟันล้างหน้าเราจะถ่ายหนักถ่ายเบากำหนดต่อเนื่องกันไปตามลำดับลำดับ พอทำภารกิจในห้องน้ำเสร็จแล้วออกมาข้างนอก เราก็กำหนดตามเดิมครับ เปิดประตูแล้วออกมาก็ปิดประตูเรียบร้อย ในเมื่อเราปิดประตูแล้วเราก็จะไปไหนทีนี้ เข้าไปในกุฏิหรือจะเข้าไปที่พักก็กำหนดขวาหนอซ้ายหนอไป พอไปถึงเราจะห่มจีวรเราก็กำหนด ในขณะที่ห่มจีวรก็กำหนดเรื่อยไปห่มจีวรหนอห่มจีวรหนอห่มจีวรหนอเรื่อยไปจนเสร็จ แล้วก็นึกในใจอยากพาดผ้าสังฆาติเราก็กำหนดที่จิตซะก่อนแล้วค่อยกำหนด พาดผ้าสังฆาติหนอพาดผ้าสังฆาติหนอจนเสร็จ ในเมื่อเสร็จเรียบร้อยเราจะไปที่ไหน นึกในใจซะก่อน แล้วค่อยเดินไปขวาหนอซ้ายหนอเราจะมารวมกันเพื่อเดินจงกรมนั่งสมาธิภาวนาหรือเราจะทำอะไร เราก็กำหนด เดินจงกรมนั่งสมาธิภาวนา ต่อเนื่องกันอย่างนี้ว่างั้นเถอะ หลังจากที่เราเดินจงกรมแล้วก็นั่งสมาธิภาวนาแผ่เมตตาเสร็จหลังจากนั้นเราจะทำอะไรก็มีสติต่อไป ตั้งสติเรื่อยไปกำหนดเรื่อยไป เราจะไปเอาบาตรเราจะไปฉัน เดินไปเดินมา ก้มๆเงยๆอะไรต่างๆมีสติกำหนดรู้ พอเราไปรวมกันที่ศาลาเวลาเราจัดอาหารเราก็จัดอาหารเนาะจัดอาหารใส่บาตรเนาะจัดอาหารใส่บาตรเนาะภาวนาเรื่อยไปจนจัดเสร็จเรียบร้อย หลังจากเราให้พรญาติโยมเสร็จเรียบร้อยเราก็กำหนดลุก กำหนดอุ้มบาตรแล้วก็กำหนดลุกลุกแล้วก็ขวาหนอซ้ายหนอมาตามลำดับมาถึงที่พัก เราก็จะวางบาตรไว้แล้วก็นึกในใจเสียก่อน เราจะวางไว้ที่ไหน เราจะฉันที่ตรงไหนเราก็จัดแจงให้เรียบร้อยแต่ต้องมีสติกำหนดต่อเนื่องกัน พอฉันเสร็จแล้วในขณะที่ฉันเราก็กำหนด ฉันช้าๆ เคี้ยวให้ละเอียดแล้วค่อยกลืน ดูจิตดูใจของเราไปด้วยมันเกิดอะไรขึ้น ในขณะที่เราฉัน โลภะเกิดไหม โทสะเกิดไหม โมหะเกิดไหม ในขณะที่เราฉัน ถ้าว่าเราขาดสติเนี่ยบาปเกิดไม่น้อย บาปเกิดไม่น้อยเรียกว่าฉันตามอำนาจของตัณหา ถ้าเราพิจารณามีสติดังที่กล่าวมานี้โดยย่อๆเนี่ย เรากำหนดซะก่อนถ้ามันเกิดความอยากขึ้นมาเรายังไม่ฉัน กำหนดรู้ซะก่อน อยากรับประทานเนาะอยากรับประทานเนาะกำหนดลงตรงที่หัวใจเลย จนกว่าที่จิตของเรามันจะลงสู่ความเป็นกลาง ในเมื่อจิตของเราลงสู่ความเป็นกลาง อยากไม่มีแล้ว เราค่อยฉัน เคี้ยวไม่ละเอียดไม่กลืน กลืนแต่ละครั้งจะต้องตามรู้มันถึงกระเพาะ แล้วค่อยมาเคี้ยวต่อไปแล้วค่อยเอาอาหารมาใส่อีกต่อไป เราจะฉันอะไรต่างๆก็ตามฉันได้ แต่ว่าให้มีสติอย่าฉันด้วยตัณหา ถ้าเราเพียรพยายามอยู่อย่างนี้บุญทั้งหลายทั้งปวงในขณะที่เราฉันก็เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาต่อเนื่องกันตลอดเวลา บุญทั้งหลายทั้งปวงเกิดขึ้นแล้วก็ไหลลงสู่ใจเรา ในขณะที่ฉันจิตใจของเราก็ไม่เศร้าหมองขุ่นมัวฉันเสร็จแล้วใจของเราก็สบายสบาย เพราะกิเลสมันไม่เกิดขึ้นรบกวนจิตใจของเรา จากนั้นเราไปล้างบาตรเราก็กำหนดล้างบาตรเสร็จ แล้วเราก็ผึ่งบาตรตากบาตรตากบาตรประมาณสักมันแห้งว่างั้นเถอะ ถ้าตากแดดคงไม่เกิน 4-5 นาที แล้วเราก็เก็บบาตร ในที่เรียบร้อยบริขารเราจะต้องระมัดระวังถนอมว่างั้นเถอะ จะตากสุมสี่สุมห้าไม่ได้ตากถ้ายังเปียกก็ไม่ได้ จะต้องเช็ดให้แห้งซะก่อนค่อยตาก แต่เมื่อเราเก็บเสร็จเรียบร้อยเราจะทำอะไรแปรงฟันก็กำหนดไปครับ เราแปรงฟันเราก็กำหนดแปรงฟันเนาะแปรงฟันเนาะแปรงฟันเนาะจนเสร็จ พอแปรงฟันเสร็จเรียบร้อยเราจะไปอะไร เข้าสู่ที่เดินจงกรม เราก็กำหนดจิตของเรา แล้วก็เดินไปครับขวาหนอซ้ายหนอไปที่เหมาะๆแล้วเราก็เดินจงกรมต่อไปแล้วก็นั่งเดินจงกรมครบตามเวลาแล้วเราก็มานั่งสมาธิภาวนา ได้เวลาพอสมควรตามที่เรากำหนดไว้แล้วก็แผ่เมตตา เสร็จแล้ว ในช่วงเที่ยงเนี่ยครับ เราจะส่งน้ำเราก็กำหนดไปส่งน้ำเราจะทำภารกิจอย่างอื่นเราก็มีสติต่อเนื่องกัน ในเมื่อเรามีสติต่อเนื่องกันอยู่อย่างนี้ครับ ในเมื่อได้เวลาท่านสัญญาณระฆัง พอได้ยินเสียงระฆังก็ได้ยินเนาะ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 โอ้ได้เวลาแห่งการประพฤติปฏิบัติธรรมแล้ว ทำให้เกิดความเอิบอิ่มใจ เกิดความปีติใจ แล้วเราก็เตรียมเราจะห่มผ้าหรือไม่ห่มผ้า ถ้ามันร้อน มากเราก็ไม่ห่มก็ไม่เป็นไร ถ้ามันพอห่มได้เราก็ห่ม แล้วก็ก้าวลงสู่ที่เดินโยกรมรวมกัน เดินจงกรมท่านกำหนดอย่างไรเราก็ปฏิบัติไปตามนั้นได้เวลาก็มานั่งสมาธิภาวนา ได้เวลาก็เดินโยกรมนั่งสมาธิภาวนาแผ่เมตตา แล้วเราก็ทำภารกิจส่วนตัวของเราแล้วก็ฉันน้ำปานะเราก็กำหนดต่อเนื่องกัน พอฉันน้ำปานะเสร็จแล้วเราก็ส่งน้ำส่งท่าอะไรต่างๆเราก็มีสติกำหนด หรือเราจะประกปัดกวาดบริเวณเราก็ทำครับ กวาดตาดหนอกวาดตาหนอกวาดตาหนอกวาดตาหนอเราใช้อย่างนี้ก็ได้หรือเราจะใช้พิจารณาไปว่าโอ้ ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกเกิดขึ้นมาในเบื้องต้นแปรปรวนในท่ามกลางสุดท้ายสลายทั้งสิ้น เราดูใบไม้ใบหนึ่งมันหล่นตุ้มลงมาครับ เราก็พิจารณาโอ้ ธรรมดามันหมดเหตุหมดปัจจัยมันก็ล่วงโรยไปตามธรรมดา ชีวิตของบรรดาสัมปสัตว์ทั้งหลายก็เหมือนกัน อันนี้เรียกว่าธรรมวิจยะครับคือพิจารณาธรรม เรียกว่าธรรมวิจยะวิจัยธรรมหรือพิจารณาธรรม เพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นธรรมะทั้งสิ้น อย่างที่เรา <coughs> จะดูต้นไม้ครับบางต้นเนี่ย มันจะมีความสมบูรณ์ บางกิ่ง แต่บางกิ่งมันจะไม่สมบูรณ์ มันบางต้นเนี่ยครับมันจะมีทั้งใบเหลือง ใบแห้ง ใบ ไปกลางปานกลาง และใบอ่อน แล้วก็ในต้นไม้เดียวกันนั้น กิ่งบางกิ่งก็สมบูรณ์บางกิ่งก็มียอดตายมีกิ่งที่ตาย เหล่านี้เป็นต้น เราก็พิจารณากิ่งบางกิ่งก็สมบูรณ์บางกิ่งก็ไม่สมบูรณ์ เราก็พิจารณาว่างั้นเถอะทำความเข้าใจว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นอย่างนี้ ชีวิตของคนเราก็เป็นอย่างนี้ ต้นไม้มันก็เป็นอย่างนี้ บางต้นมันก็สมบูรณ์บางต้นก็ไม่สมบูรณ์บางต้นก็มียอดขาด มันมีแมลงมีอะไรต่างๆทำให้ต้นไม้นั้นได้รับอันตรายคือหมายถึงกิ่งมันตายบ้างหรือมันไม่สมบูรณ์บ้าง เรามันพิจารณาถึงอัตภาพร่างกายเราก็เหมือนกัน ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีอุปสรรคทุกสิ่งทุกอย่างมันมีสิ่งที่จะต้องเบียดเบียนกันทั้งนั้น ต้นไม้ก็มีสิ่งที่จะเบียดเบียนมัน อัตภาพร่างกายของเราก็มีโรคภัยไข้เจ็บนานาประการเบียดเบียน บีทาว่างั้นเถอะ ทำให้เราได้รับความลำบากลำบน แต่ถ้าเราจะพิจารณาว่างั้น มันเกิดขึ้นมาในเบื้องต้นมันก็เป็นไปตามเหตุตามปัจจัยของมัน แต่สุดท้ายทุกสิ่งทุกอย่างก็จะต้องสลายลง เราน้อม มาใส่ตัวเราเป็นโอปนยิโกน้อมมาใส่ตัวเราเราก็เช่นกัน ตั้งแต่แรกเกิดเป็นอย่างไร ต่อมาเป็นอย่างไร ในช่วงที่มัน อยู่มาตามลำดับลำดับมันเปลี่ยนแปลงไปตามลำดับลำดับเนี่ยบางครั้งเราก็หนาวบางครั้งเราก็ร้อนบางครั้งมันก็หิว บางครั้งมันก็ผอมบางครั้งมันก็อ้วนบางครั้งมันก็เป็นโรคเจ็บหัวบ้างปวดท้องบ้างอะไรต่างๆมันเป็นอยู่อย่างนั้นของมัน เราก็พิจารณา ให้เกิดความรู้ความเข้าใจเหมือนกันเถอะ เราเห็นอย่างนี้เราเข้าใจอย่างนี้ เราจะได้เข้าใจในตามธรรมชาติที่มันเกิดขึ้น ธรรมชาติภายนอกกับธรรมชาติภายในมันไม่ต่างกันอะไร มันเหมือนกันนั่นแหละ นี่ถ้าหากว่าเราจะปัดกวาดบริเวณครับเราจะใช้หลักตัวนี้ก็ได้ครับ หลังจากที่เราปัดกวาดบริเวณเรียบร้อยแล้วครับ ได้เวลาใกล้จะเวลาเราก็เตรียมห่มผ้าแล้ว เวลาห่มผ้าห่มผ้าเนาะห่มผ้าเนาะครองจีวรครองสังฆาติเรียบร้อย เราก็ตั้งจิตตั้งใจเดินมาสู่ที่ ลานธรรมเรียกว่ามณฑลพระประธาน พอมา ถึงมณฑลพระประธานแล้วก็ กำหนดตั้งแต่เริ่มกราบ เวลานั่งก็นั่งหนอนั่งหนอลงไปเสร็จแล้วเราก็นึกในใจ กราบพระนึกในใจซะก่อนอยากกราบพระหนออยากกราบพระหนออยากกราบพระหนอ กราบพระหนอเราใช้หลักนี้ก็ได้ครับ หรือเราจะใช้ตามความเป็นจริงว่าก้มหนอลงไปเงยหนอขึ้นมาก็ได้พุทธังวันทามิกราบหนอลงไปเงยหนอขึ้นมาธัมมังวันทามิกราบหนอลงไปเงยหนอขึ้นมาสังฆังวันทามิ เรากราบช้าๆครับนึกถึงพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ ถ้าเรากราบอย่างนี้เนี่ย พุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณนั้นจะเกิดขึ้นแล้วก็ไหลลงสู่ใจเรา มันเป็นอารมณ์ของกรรมฐานครับ ถ้าจิตของเรานึกอยู่ในพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณจิตใจของเรามันก็ห่างจากความชั่วคือบาป และห่างจากความชั่วคือกิเลส กิเลสมันก็เกิดขึ้นไม่ได้ พอเรากราบพระเสร็จแล้วเราก็นั่งสำรวมภาวนาต่อไปพองหนอยุบหนอพองหนอยุบหนอต่อไปในเมื่อได้เวลาเราก็ทำวัดสวดมนต์ ในขณะที่เราทำวัดเราก็ตั้งสติไว้ที่กายของเรา ไว้ที่ขากรรไกรของเราเวลามันอ้าปากงับลงอ้าปากงับลงอ้าปากงับเข้า เราก็กำหนดเรื่อยไปหรือเราจะพิจารณาตามเนื้อหาสาระที่เราสวดก็ได้ ถ้าจิตใจของเราอยู่กับบทสวดมนต์ กิเลสก็เกิดขึ้นแทรกซ้อนไม่ได้ใจของเราจะห่างจากบาปอยู่ตลอดวันเลย ทีนี้ในขณะที่เราทำวัดเสร็จเรามีการฟังธรรมะเราก็ตั้งสติฟังว่างั้นเถอะ เวลาเราเปิดธรรมะฟังเราก็ตั้งสติฟังไว้ที่หูได้ยินหนอได้ยินหนอเรื่อยไป มันจะสงบหรือไม่สงบเรากำหนดรู้เรื่อยไป หน้าที่ของเราคือกำหนดรู้อารมณ์เกิดขึ้นทางหูเรากำหนดรู้ ได้ยินหนอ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 เรื่อยไป ในเมื่อเราฟังธรรมะเสร็จแล้วเราบอกวัดเราก็ตั้งสติไว้ที่ขากรรไกรของเราอีก คือหมายความว่าเราจะไม่อยู่ปราศจากสติ คือผู้ไม่ประมาท ใครก็ตามถ้าอยู่ได้วันทั้งวันอยู่อย่างนี้ก็ชื่อว่าเป็นผู้มีสติ เรียกว่าอยู่อย่างคนไม่ประมาท นี้ถ้าหากว่าเราฟังธรรมะเสร็จแล้วเราก็ไปเดินโยกมนั่งสมาธิภาวนา ได้เวลาแผ่เมตตาเสร็จเรียบร้อยเราก็กำหนด ไปที่พักของเราขวาหนอซ้ายหนอขวาหนอซ้ายหนอไป เราก่อนนอนเราก็กราบพระอย่างน้อยสัก5 ครั้ง กราบลงครั้งที่หนึ่งนึกให้ถึงพุทธคุณครั้งที่สองนึกถึงพระธรรมคุณครั้งที่สามนึกถึงสังฆคุณ ครั้งที่สี่นึกถึงโยมพ่อโยมแม่ ให้เห็นหน้าท่านชัดเจน เราจะนึกซะก่อนว่าพิจารณาซะก่อนว่าชีวิตของเราได้จากท่านจริงๆท่านได้มีความเมตตา มีความรักมีความเมตตาต่อเราจริงๆท่านให้ชีวิตให้ร่างกายทุกสิ่งทุกอย่าง ตาหูจมูกลิ้นกายใจ ท่านเป็นผู้ให้มา คนทั้งโลกมีใครน้อที่ให้สิ่งเราให้สิ่งนี้แก่เราได้ เราพิจารณา คนทั้งโลกจะดีแสนดีขนาดไหน ว่ารักเราขนาดไหนห่วงเราขนาดไหนก็ตาม เมตตาเอื้ออารีต่อเรามากมายแค่ไหนเพียงไรก็ตาม ท่านให้สามารถที่ให้สิ่งอื่นได้ แต่กายใจนั้น มีสองคนทั้งโลกมีสองคน คือบิดากับมารดาเท่านั้นเอง พ่อกับแม่เรา เวลา ท่านมีครรภ์ท่านก็ลำบากทั้งพ่อทั้งแม่ เวลาท่านคลอดเราก็แทบตายท่านก็แทบตาย ออกมาแล้วท่านก็ช่วยกันประคบประงมเลี้ยงดูด้วยความรักด้วยความเมตตา จนเราโตมาถึงขนาดนี้ ท่านมีแต่ให้ความรักให้ความเมตตาให้ทรัพย์สมบัติให้ทุกสิ่งทุกอย่างแก่เราทั้งหมด เราจะให้ ความดีแก่ท่านไม่ได้เจียวหรือ เราจะบูชาคุณท่านด้วยการสร้างความดีไม่ได้เจียวหรือ ท่านมีแต่เมตตาเราให้ความรักเราให้ความเอ็นดูเรา ให้ความสบายใจแก่เรา แล้วเราจะทำให้ท่าน สบายใจไม่ได้เจียวหรือ เรา